เมื่อโอโรจิมารุได้รับความเสียหายอย่างหนัก เขาก็ประกาศยุติการบุกรุกและหลบหนีออกจากหมู่บ้านพร้อมกับกองกำลังของเขา ในป่านารูโตะและกาอาระนอนอยู่บนพื้นโดยไร้ซึ่งจักระ นารูโตะเห็นอกเห็นใจกาอาระในวัยเด็ก แต่ขู่ว่าจะฆ่ากาอาระหากเขากลับมาทำร้ายเพื่อนๆอีก ซาสึเกะเข้ามาหานารูโตะและบอกเขาว่าซากุระปลอดภัยแล้ว เมื่อตระหนักว่าความแข็งแกร่งของนารูโตะมาจากความปรารถนาที่จะปกป้องผู้อื่น กาอาระจึงเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองของเขาต่อโลก เมื่อพี่น้องพาเขากลับบ้านและขอโทษเทมาริกับคันคุโร่ ซึ่งทำให้ทั้งสองคนประหลาดใจมาก วันต่อมานินจาแห่งโคโนฮะโศกเศร้ากับการตายของผู้ที่เสียชีวิตระหว่างการรุกราน โดยเฉพาะโฮคาเงะรุ่นที่ 3 นารูโตะสงสัยว่าเหตุใดผู้คนจึงเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่น และอิรุกะบอกว่าการเสียสละนั้นทิ้งมรดกไว้ให้ผู้อื่น และพวกเขาจะถูกจดจำตลอดไป ในเวลาเดียวกัน นินจาสองคนกำลังยืนอยู่นอกหมู่บ้าน คนหนึ่งถามอีกคนหนึ่งว่าเขารู้สึกเสียใจกับหมู่บ้านเก่าไหม อีกฝ่ายลังเลเล็กน้อย แต่ในที่สุดก็พูดว่าไม่ และผงกศีรษะขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นเนตรวงแหวนในดวงตา แล้วตอนนี้ก็จบลง